ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
กองกำลังนเรศวรไม่ทนค่ะลงพื้นที่เช็ควิถีกระสุนปืนใหญ่ล็อกเป้ากะเหรี่ยงพม่าใครยิงระเบิดใส่ไทยเจอสวนกลับแน่ เป็นเรื่องแล้วค่ะสำหรับชาวบ้านแม่ฮ่องสอนนะคะที่อยู่ๆก็มีระเบิดลอยข้ามมาจากการสู้รบของกะเหรี่ยงและพม่าค่ะทำเอากองกำลังนเรศวรเนี่ยรีบลงพื้นที่ตรวจสอบทันทีค่ะว่าฝ่ายไหนเป็นคนยิงค่ะและหากมีอีกครั้งโดนยิงกลับแน่นอนค่ะ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกแปด ที่ผ่านมาค่ะว่าที่พันตรียุทธนาเจ้าดุรีนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนและทหารกองร้อยทหารราบที่ เจ็ดห้าหนึ่ง รวมทั้งผู้นำท้องถิ่นเข้าตรวจสอบพื้นที่เกษตรของชาวบ้านห้วยมะเขือส้มตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนหลังกระสุนปืนจากการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนีข้ามมาตกในเขตไทยจากการตรวจสอบค่ะก็พบชิ้นส่วนกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม.ตกอยู่ในแปลงปลูกกะหล่ำปีของนายบรรจงเมืองเมาราษฎรตำบลหมอกจำแป่จำนวน สอง จุดค่ะห่างกันประมาณ ยี่สิบ เมตรจุดที่ หนึ่ง บริเวณพื้นดินข้างแปลงกะหล่ำปีในลักษณะที่ถูกใช้งานแล้วแต่ไม่มีความเสียหายส่วนจุดที่สองอยู่ภายในแปลงกะหล่ำปีค่ะโดยผลผลิตทางเกษตรก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยและขณะตรวจสอบเจ้าหน้าที่ยังได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดบริเวณแนวชายแดนเป็นระยะระยะเจ้าหน้าที่ระบุค่ะว่าชิ้นส่วนกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม.น่าจะเป็นของฝ่ายทหารเมียนมาโดยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการยิงเพื่อปรับปืนหรือยิงเพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารบางอย่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แจ้งให้ผู้นำหมู่บ้านและชุมชนประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรในพื้นที่ระมัดระวังในการเข้าพื้นที่และงดการพักค้างคืนในพื้นที่เสี่ยงให้ผู้นำหมู่บ้านและชุมชนรายงานสถานการณ์สำคัญในพื้นที่ให้อำเภอแม่ฮ่องสอนและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ทราบเป็นระยะทั้งนี้ทางด้านของหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถกองกำลังนเรศวรได้ลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบด้วยพร้อมทั้งยังได้มีการเปิดเผยว่าชาวบ้านในพื้นที่ได้แจ้งเข้ามาเรื่อยๆค่ะว่าได้ยินเสียงการสู้รบอยู่เรื่อยซึ่งสร้างความหวั่นวิตกให้กับชาวบ้านโดยรอบเป็นอย่างมากค่ะและก็หวั่นว่าการสู้รบของกะเหรี่ยงขยา กับกองทัพพม่าจะส่งผลกระทบต่อคนในพื้นที่ หากว่าเกิดเหตุใดขึ้นขอให้ชาวบ้านแจ้งกับเจ้าหน้าที่โดยเร่งด่วนเพื่อที่จะเข้าไปควบคุมพื้นที่และดูแลในทันทีค่ะ งานนี้เนี่ยหากมีลูกหลงเข้ามาอีกก็เชื่อค่ะว่าหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วคงจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปง่ายๆนะคะ และหากว่ามีการสาดกระสุนเข้ามาในฝั่งไทยอีกเมื่อไหร่ ทหารไทยก็พร้อมยิงกลับเพื่อปกป้องอธิปไตยและประชาชนแน่นอนค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ